แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมากี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ วันพุธสีเขียวเกี่ยวซับนะคะ
เขียวนั่นเอง
ค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นประจำประจำทุกวันเนาะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะให้กับพี่น้องทั้ง 8 วันเกิดเนาะนำเรื่องราวดีๆ ไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้าเนาะเข้ามาแล้ว นะวันนี้ขอเสียงหน่อยนะคะพี่น้องค่ะเนาะคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใหม่หรือหลงเข้ามาอยู่ในช่องป้าหมอก็ตาม <laughs> เอาอย่างนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับนะคะหญิงชราวัย50 up นะคะพี่น้องจ๋าขอให้ เจริญรุ่งเรืองจ้า มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะ ไพ่ตัวตนใบแรกนะคะก็คือ The Fool นะคะใบที่2นะคะ The Hermit นี่ใบที่3นะคะก็จะเป็น 8 ไม้เท้ารู้สึกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นจะเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ไป ป้าหมอคิดว่าน่าจะออกนอกพื้นที่ไปทำกิจทำการนะคะในส่วนของกุศล นะคะอย่างเช่นไปทำบุญให้ทานนะคะ ไปปฏิบัติธรรมหรือประมาณนั้นนะคะติดต่อเจรจาเรื่องการงานก็ได้นะคะแล้วปรากฏว่าขึ้นไพ่งานที่ดีมากกิจการที่ดีมากนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มตั้งดีในเรื่องการงานกิจการละค่ะเนาะมีช่องทางในเรื่องการงานเข้ามาแล้วก็เลื่อนเป็นสเต็ปนั่นเองค่ะสำหรับ8ไม้เท้าฉะนั้น พี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่ยังกังวลในเรื่องการงานอยู่ ว่าต่อไปนี้มันจะมีความมั่นคงไหมก็ขอบอกว่างานนั้นของพี่น้องวันอาทิตย์ก็จะมีความมั่นคงขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะในวันพรุ่งนี้ยังคงมีเม็ดเงินเข้ามานะคะขายของนะมีกำไรนะมีกำไรนะคะนี่ขายของแล้วมีกำไรมียอดเงินเข้ามาแน่นอนและยังคงที่จะมีบริวารซึ่งอาจจะเป็นลูกหลานนะคะพี่น้องจ๋านะนี่อย่างนี้นะนำแนวทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีละจ้ะ มาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะมีเลข0981นะคะ0981นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะน้องวันจันทร์บ้างนะจ๊ะ
ต่อไปมาดู
สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้น ขออนุญาตจับไพ่แทนใบแรกเลยนะคะราชาไม้เท้านะใบที่สองนะจ๊ะก็จะเป็น2ถ้วยนี่พี่น้องวันจันทร์ก็ดีเนาะ ความหมายก็คือ พี่น้องวันจันทร์นั้นในเรื่องโครงการกิจการเนาะยังคงเป็น พ่อทัพอยู่แม่ทัพอยู่เนาะมีโครงการในหัว ที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการเนี่ย รู้สึกว่า มันจะ เป็นไปได้นะลงมือทำเป็นไปได้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องค่ะเนาะและบางท่านก็อาจจะร่วมฉลองความสำเร็จนะคะฉลองมงคลสมรสก็ได้เจอคู่แท้ก็ได้นะคะหรือไม่ก็เจอคนถูกใจนะคะถึงขั้นที่จะ แต่งงานฉลองมงคลสมรสหรือประมาณนี้หรือมีเรื่องดีๆเข้ามาฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ก็โอเคนะดีมากมายค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า และมาดูว่าพี่น้องวันจันทร์นะคะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะทักพิเศษว่ามีการเดินทางเนาะติดต่อเจรจานะคะออกนอกพื้นที่ติดต่อเรื่องอะไรสำเร็จกิจหมดเลยนะคะสำหรับ3ไม้เท้านะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคมากมายนะคะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมี1 2 3นะคะแล้วก็3เนาะ1 2 3 3นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารพี่น้องวันอังคารก็ยังคงทำงานลุยๆค่ะพี่น้องค่ะเนาะทำไปค่ะยังไงแล้วเนี่ย
สำหรับบ้างนะคะ
เขาบอกว่าความขยันเท่านั้นนะที่จะทำให้เราสำเร็จนะในทุกเรื่องและสำเร็จจริงๆนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะในวันพรุ่งนี้พบคำตอบทุกเรื่องอุดมสมบูรณ์ด้วยความที่พี่น้องวันอังคารนั้นมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพขยันอดทน ก็จะสมบูรณ์ในทุกเรื่องแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะรวมถึงเริ่มที่จะขี้เหนียวหวงแหนประหยัดอดออมแบ่งเงินออกเป็น4ก้อนนะคะก็คือพี่น้องวันอังคารโอ้ยดีจังนะฉะนั้นไม่ต้องกังวลละค่ะลุยๆได้เลยนะแล้วก็ทักนะ ไพ่ยิปซีทักในเรื่องของราชาถ้วยความหมายคือพี่น้องวันอังคาร เริ่มที่จะ มองโลกในแง่ดีมีความรักเมตตากรุณานะคะให้กับคนรักคนรอบข้างละนะคะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารป้าหมอเขาว่าเราถึงโอกาส นะคะที่จะดีแล้วว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะ แต่สิ่งที่ต้องเตือนนะคะประหยัดอดออมนะ ในการที่จะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ให้พี่น้องวันอังคารเนาะช่วยเหลือด้วยความรู้สึกนะคะพี่น้องนะอย่างเงี้ย ให้เราช่วยเหลือด้วยเหตุผลถ้าเราช่วยเหลือด้วยความรู้สึกของเรานั้นเราก็จะ ผิดหวังนะคะในส่วนของบริวาร มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข7 2 1แล้วก็4เนาะ7 2 1แล้วก็4นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะดีมากนะคะทั้ง3ใบเลยเนาะ กินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ เริ่มตั้งดีเหมือนกันนะตัวตนเนาะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ออกเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะก็ไปทำกิจทำการประสานงานเรื่องลูกค้าเรื่องของสินค้ามาจำหน่ายนะคะในลักษณะอย่างนี้ร่วมแรงร่วมใจนะคะของบริวารในส่วนของกิจการนะคะในการร่วมทุนร่วมหุ้นด้วยอย่างนี้ได้เลยนะคะสำเร็จเนาะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันก็มีการเข้าใจชีวิตในการใช้ชีวิตนะคะในแต่ละวันนั้นเนี่ยแล้วก็ระมัดระวังนะคะไม่ประมาทและก็มีความรู้สึกว่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมและก็หาความรู้ใส่ตนเองด้วยนะคะสำหรับไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ทักนะคะในไพ่เหรียญนะ6เหรียญก็คือถ้าใครขอเครดิตเอาไว้นะคะในส่วนของพี่น้องวันพุธกลางวัน ก็ให้สบายใจได้เนาะมีความรู้สึกว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเงินกู้ ฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันก็ถือว่าโอเคมากมายมาดูเลขนำโชคค่ะมี1 2 5 6 1 2 5 6นะคะพี่น้องวันพุธ กลางวันจ้าวันพุธกลางคืนด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน
ต่อไปมาดูพี่น้อง
ได้ข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะได้ข่าวดีค่ะนี่ข่าวดี ข่าวดีเรื่องของการงานก็ได้เนาะ นะข่าวดีในเรื่องของ ลูกค้าก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะใครที่ว่างงานอยู่ก็มี แนวโน้มว่าจะ มีแนวโน้มว่าจะ สอบได้แล้วก็โดนเรียกไปทำงานนะ ไพ่ชัตริกขึ้น ไพ่ชัตริกขึ้นก็คือความหมายว่าถ้าใครสอบในส่วนของ งาน กิจการเอาไว้หรืองานรัฐวิสาหกิจนะคะในบริษัทที่มีขนาดใหญ่พี่น้องวันพุธกลางคืนก็จะสอบงานได้นะจ๊ะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะคะแต่ส่วนที่จะต้องปรับก็คือความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับ5เหรียญพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นมีความรู้สึกว่าเราจะบอกว่าเราอะนะคะฝืดเงินจังนะมีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาของเรื่องของหนี้สินนะคะอันนี้ก็ค่อยๆแกะไปนะคะพี่น้องคะก่อนหน้านี้เราอาจจะว่างงานและต่อไปนี้เรามีงานทำแล้วนะในเรื่องของการเงินก็คงจะมีเม็ดเงินเข้ามาเป็นระยะนะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะคะสู้ไปนี่แล้วก็มาดูว่าไพ่ยิปซี ทักพิเศษเรื่องอะไรนี่ปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพุธ กลางคืนละค่ะเนาะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดก่อนหน้านี้ถ้าสมมุติว่า มีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็จะมีคำตอบในทุกเรื่องโชคดีในเรื่องทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของเงินทุนทุนทรัพย์ทั้งหมดก็คือไพ่ใบนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6 1 5แล้วก็0นะคะ6 1 5แล้วก็0นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะ
สวัสดีวัน
ไพ่ตัวต้นใบแรกเลยนะคะก็คือThe Lover ก็รู้สึกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดี in love in love นะคะ <laughs> นะคะแล้วก็ขึ้น8ถ้วยคู่มาเนี่ยไม่ได้ in love ละค่ะก็มีความห่วงใยคนรักนะบางท่านก็อาจจะจากกันชั่วคราวนะอย่างเช่นมีภารกิจในลักษณะของว่าจะต้องทำงานนะต่างคน ต่างแยกกันทำงานนะแล้วก็คนรักของเรานั้นอาจที่จะ ไปไกลนะไปต่างประเทศก็ได้นะไปทำงานต่างประเทศอย่างนี้นะเราก็มีความรู้สึกว่าห่วงใยหรือเราเองก็จะต้องจากคนรักจากครอบครัวนะคะไปทำกิจทำการนะอย่างนี้ฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องจิตตกไม่ต้องกังวลละค่ะเนาะก็เพื่ออนาคตนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะแต่สำหรับไพ่ The Lover นะคะกับ8ถ้วยนั้นเนี่ยในบางคนบางท่านก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องนะ ถ้าเกิดว่าณขณะนี้ไม่เข้าใจกันในเรื่องอะไรก็ประสานงานกันด่วนนะคะอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะผันหลังกันชั่วคราวนะคะพี่น้องจ๋านะนี่อย่างนี้เลย และก็ในเรื่องการเงินก็มีความรู้สึกว่ายังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องนะ ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่ ฉะนั้นเงินหมุนนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าเราอาจจะหมุนในลักษณะของการลงทุนก็ได้อย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเกิดว่าหมุนในลักษณะก็ว่า เงินเข้ามาปั๊บ ออกไปเลยโดยที่ไม่เขาเรียกว่า ไม่มีประโยชน์นะใช้เงินในลักษณะของการที่ฟุ่มเฟือยอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี และก็ ไพ่ยีปซีทักพิเศษเรื่องอะไรให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋าเนาะนี่สุขภาพเอ็นข้อกระดูกก็ได้อุบัติเหตุก็ได้นะคะหรือไม่ก็ในเรื่องของช่องท้องก็ได้ กระเพาะอาหารอักเสบก็ได้นะคะลำไส้ก็ได้อย่างนี้มีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลนะจ๊ะพี่น้องนี่อย่างนี้เลยนะ ฉะนั้นในเดอะเรสนั้นเนี่ย สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคู่กันเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่า ในระหว่างนี้ไม่เข้าใจกันถ้าไม่ประสานงานด่วนนี่นะไม่ ปรับความเข้าใจกันก็มีโอกาสที่จะจบนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6มีเลข8มีเลข2นะคะแล้วก็มีเลข1เนาะมี6 8 2 1นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างพี่น้องวันศุกร์นั้น
สำหรับ
ไพ่ใบแรกมีพลังค่ะทำงานลุยๆนะ เด็กถือไม้เท้าเนาะมีโครงการมีการขยับขยายในส่วนของกิจการนะคะ แล้วก็ใบที่ สองนะคะก็ให้ระมัดระวังจะมีบริวารนะคะ มีบริวารนะคะ ปล่อยให้พี่น้องวัน ศุกร์นั้นรับผิดรับชอบแทนนี่ว่าอย่างนั้นนะเรื่องอะไรล่ะอย่างเบาๆนี่ก็คือเรื่องของการงานละนะอย่างเช่น มีลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ย ลางานไม่ได้ลางานนะคะหยุดงานโดยไม่บอกอย่างนี้ และเราก็จะต้องรับ งานแทนรับผิดชอบงานนะอย่างนี้ นะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์ขานะเราก็ต้องเตรียมการนะถ้าเป็นแบบนี้นะและก็รับผิดรับชอบแทนเรื่องของการเงินได้ด้วยอย่างนี้อย่างเช่นค้ำกู้นะคะ ค้ำให้เขาแล้วเขาไม่รับผิดชอบเราก็ต้องรับ ใช้แทนอย่างนี้ได้ด้วยนะส่วนพี่น้องวัน ศุกร์นั้นก็ค่อนข้างที่วิตกกังวลนะคะเนี่ยคิดมากหลายเรื่องนะโครงการโน่นนี่นั่นนะคะอย่างนี้นะคิดแล้ว ยังไม่ได้ทำนี่เราก็จะจิตตกนะฉะนั้นแนะนำก็คือให้เราคิดในส่วนที่เป็นไปได้เลยลงมือทำมันสักหนึ่งอย่างสองอย่างก่อนนะเราก็จะได้ไม่เพ้อฝันนะ <laughs> นะเพ้อฝันหรือฝันกลางวันนะคะไม่เป็นจริงอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วพี่น้องวัน ศุกร์นะคะ ก็จะต้องคิดแล้วก็ทำนะคะในส่วนที่เป็นไปได้และไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรแน่เห็นไหมคะเขาบอกว่าความคิดของพี่น้องนั้นเนี่ยถ้าคิดแล้วลงมือทำนะมันก็จะเป็นจริงเนาะ The Magician เนาะ คิดแล้วลงมือทำและก็จะเป็นจริงในทุกเรื่องเนาะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1571เนาะ1571เนาะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับยังไง
พี่น้องวันเสาร์
พี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยยังคงเป็นราชินี ถือไม้เท้าอยู่นะจ๊ะก็คือยังคงเป็นผู้นำในเรื่องของกิจการการงานนะคะยังคงมีภาระหน้าและก็ดีขึ้นนะคะก็คือเอ็มเพสนะขึ้นนะไพ่เศรษฐีนีขึ้นนะพี่น้องวันเสาร์นะณขณะนี้เหนื่อยหนักก็พยายามต่อไปค่ะความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยมั่งคั่ง นะ รอพี่น้องวัน เสาร์นะคะอยู่เนาะรวมถึง ใบที่3ดีด้วยเนาะเป็นราชินีหมดเลยพี่น้องค่ะสมบูรณ์หมดนะถ้าเป็นผู้หญิงนี่สมบูรณ์หมดเลยนะ ก็คือหมายความว่าการงานก็อีกหน่อยก็จะสำเร็จการเงินก็เริ่มที่จะเข้ามา และสามารถที่จะดูแลบริวารนะคะตามที่เราต้องการได้ เป็นอย่างดีนะคือพี่น้องวันเสาร์และก็ไพ่ยิปซีทักดีมากนะก็คือเดอะซันนะคะสรุปว่าถึงเวลาพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ย ก็จะพบทางออกทางสว่างทุกเรื่องมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์อันนี้พี่น้องวันเสาร์ เห็นไพ่ชุดนี้ทั้งหมดนะในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยแคปหน้าจอไว้เลยนะคะพี่น้องเนาะนี่เป็นมงคลทั้ง4ใบเลยนะต่อไปนี้พี่น้องวันเสาร์ก็จะเป็นแบบนี้ละจ้ะค่ะมาดูเลขนำโชคกัน1 3 1 9นี่13แล้วก็19นะคะสวยงามมากฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะคะของป้าหมอทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดี มีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะโดยหินนำโชคขอพรจากหินนำโชคนะคะ ทั้ง8วันเกิดนะคะขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ